เร้นรักอสูรร้าย ตอนที่แปด สองเดือนต่อมา ความสัมพันธ์ของเธอและราเชนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นรวมถึงเตชทัศน์และราชาวดีเองก็เช่นกัน แม้ว่าเธอนั้นไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พบทั้งสองคนนั้นก็ตาม เพราะราเชนมักจะแสดงออกอาการถึงความไม่พอใจ เธอก็เลยตัดปัญหาคุยกับเตชทัศน์ทางโทรศัพท์ส่วนตัวเป็นส่วนใหญ่ เธอดีใจที่ตอนนี้เตชทัศน์เริ่มเปิดรับราชาวดีมากขึ้น คงจะเป็นเพราะความใกล้ชิดที่อยู่ด้วยกันทุกวันกระมังพวกเขาเพิ่งจะแต่งงานกันไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อนมันเร็วกว่าที่เธอคิดเอาไว้เสียอีก ราเชนพาเธอไปยังงานแต่งงานของเตชทัศน์และน้องสาวของเขา แต่ก็ยังคงแนะนำกับครอบครัวว่าเธอคือเพื่อน บิดาและมารดาของชายหนุ่มนั้นรู้จักกับเธออยู่แล้วพร้อมทั้งรู้ว่าเธอทำงานเป็นเลขาให้กับราเชน ซึ่งข้อนี้นี่แหละที่ทำให้เธออึดอัดใจเป็นอย่างมากเพราะกฎของบริษัทห้ามเจ้านายกับลูกน้องคบหากันโดยเด็ดขาด แต่ดูเหมือนราเชนจะไม่ใส่ใจ อยู่ในที่สาธารณะหรือที่ที่มีคนเยอะๆเขาปฏิบัติตัวกับเธอเหมือนเคยคือนั่งนิ่งขรึมแต่พอเวลาเธอเอางานเข้าไปให้ ชายหนุ่มนั้นมักจะรังแกและลวนลามเธอเสมอมา ทะเลาะกันเรื่องนี้ก็บ่อย เวลาเธอเอ่ยปากห้ามทีไร ราเชนจะออกอาการฮึดฮัดตลอดเวลา ถ้ากลัวมากก็ไปเขียนใบลาออกซะ เขาก็พูดได้สิในเมื่อเขาน่ะเป็นถึงลูกชายเจ้าของบริษัท ส่วนเธอนั้นเป็นเพียงพนักงานกินเงินเดือน ตอนนี้เงินเก็บก็แทบจะไม่ค่อยมีเพราะไม่ได้รับงานนอกด้วย ตอนแรกเธอวางแผนจะไปทำงานร้านอาหารตอนกลางคืน แต่พอราเชนก้าวเข้ามาในชีวิตมากขึ้น ชายหนุ่มสั่งห้ามแบบเด็ดขาด งานทางด้านพวกเอกสารก็ไม่ค่อยจะมีคนจ้างมาสักเท่าไหร่นัก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเมื่อมีคนโทรเข้ามา การธิดาขมวดคิ้วเข้าหากันเล็กน้อยเมื่อคนที่โทรเข้ามาก็คือป้ารวยคนข้างบ้านของเธอนั่นเองรีบกดรับเพราะอาจจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับมารดาของเธอก็ได้ ค่ะป้ารวยการเองนะคะการเอ้ยแม่เองน่ะเป็นลมล้มจนหัวฟาดพื้นไป ตอนนี้ป้ากำลังจะพาไปโรงพยาบาล การธิดารีบถามรายละเอียดทันใดก่อนที่จะรีบเก็บของด้วยมืออันสั่นพร่า ตอนนี้เธอเป็นห่วงมารดาจนแทบควบคุมสติตัวเองไว้ไม่ได้ เชนคือเราขอโทษที่ไม่ได้เคาะประตูก่อนวันนี้เราขอลาก่อนนะไม่เอาเงินก็ได้ ความตกใจทำให้เธอรีบเปิดประตูและเข้าไปในห้องของรองประธาน พยายามควบคุมน้ำเสียงให้เป็นปกติ เกิดอะไรขึ้นกัน ราเชนรีบวางปากกาลงแล้วเดินเข้ามาหาร่างบางด้วยความเป็นห่วง สีหน้าของเธอนั้นซีดเผือดอีกทั้งยังมีน้ำใสๆเอ่อคลอขึ้นมา เชน แม่ แม่ของเราล้มหัวฟาดพื้น ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล เนื้อตัวของการธิดาสั่นพร่าจนราเชนต้องรีบโอบกอดเธอเอาไว้ ใจเย็นๆก่อนนะ คุณป้าจะต้องไม่เป็นอะไร ฉันจะพาเธอไปเอง ไม่มีเวลามานั่งห่วงอะไรอีก ร่างสูงรีบพาคนตัวเล็กไปยังโรงพยาบาล ที่นิมนต์กำลังรักษาตัวอยู่ทันที นิมนต์ต้องรีบเข้าการรับผ่าตัดเป็นอย่างด่วน เพราะมีเลือดคั่งในสมอง การธิดารีบเซ็นยินยอม เพราะไปถึงอย่างไรตอนนี้ ชีวิตของมารดาก็สำคัญที่สุดแล้ว เรื่องเงินน่ะ เธอต้องรีบหามาให้ไวที่สุด ไม่ว่าจะงานอะไร เธอก็ต้องทำ เธอเหลือเพียงมารดาเพียงคนเดียวเท่านั้น หากท่านเป็นอะไรไป เธอคงไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเช่นกัน ไม่เป็นอะไรแล้ว คุณป้า ถึงมือหมอแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ลูบหลังคนตัวเล็ก การธิดาเงยหน้าขึ้นมาแล้วส่งยิ้มให้อ่อนๆ เชน เราขอไปทำงานเสริมได้หรือเปล่า อย่าห้ามเราเลยนะ ตอนนี้น่ะ เราต้องรีบหาเงินมาจ่ายค่ารักษาของแม่ ค่าผ่าตัดไม่ใช่น้อยๆ แม้ว่างานของเธอจะได้เงินไม่มาก แต่ก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆ อาจจะขอทำเรื่องผ่อนกับทางโรงพยาบาลดูก่อน ไม่ได้ ชายหนุ่มบอกเสียงเข้ม เรื่องอะไร เขาจะยอมให้การธิดาไปแต่งตัวว่าวิวแบบนั้น ครั้งที่แล้วก็โดนผู้ชายคนอื่นลวนลาม นั่นยังไม่เข็ดอีกหรือยังไง แต่เชน เราจำเป็นจริงๆนะ ไม่รู้แหละ ถึงเขาจะห้าม หรือจะด่าเธอยังไงก็แล้วแต่ แต่เธอก็จะทำมันอยู่ดี หากต้องเลือกจริงๆ เธอก็จะเลือกผู้ให้กำเนิดของเธอ ฉันมีข้อเสนอให้กับเธอ ถ้ารับปาก เรื่องค่าใช้จ่าย ฉันจะเป็นคนออกให้ทั้งหมด รวมถึงค่าจ้างพยาบาล คอยดูแลจนกว่าคุณป้าจะหายเป็นปกติ หมายความว่ายังไง เลื่อนไปกุมมือบางเอาไว้ ลาออกจากงานที่ทำ แล้วมาอยู่ดูแลฉัน งานง่ายๆแค่นี้เธอก็คงจะทำได้ การธิดาชาว่าไปทั้งตัว งานที่เขาเสนอมานั้น เหมือนกับเอาก้อนหินก้อนใหญ่ มากดทับเธอเอาไว้ เราไม่คิดเลยนะ ว่าเชนจะมองเราเป็นผู้หญิงแบบนั้น เธอมองชายหนุ่มด้วยสายตาที่ผิดหวัง หลายครั้งที่เขาพยายามทำมากกว่าการกอดจูบ เธอรู้ว่าราเชนต้องการร่างกายของเธอ ซึ่งก็พยายามปฏิเสธ และหาทางเอาตัวรอดทุกครั้ง และเขามักจะอารมณ์เสียเสมอมา เมื่อไม่ได้ดั่งใจ ลำพังแค่สถานะความสัมพันธ์ มันก็ยังคงไม่ชัดเจน คำพูดบางคำที่สามารถพูดง่ายๆ แต่เหมือนมันจะหนักปากชายหนุ่ม ถึงไม่ยอมพูดมันออกมาสักที เธอจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าถ้าตกเป็นของเขาไปแล้วจะไม่โดนทิ้งนะ เธอไม่ใช่คนเห็นแก่เงินหรือเห็นแก่ตัวหรอกนะ แต่เธอเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่ต้องการความรักที่บริสุทธิ์ ถ้ากลัวพ่อฉันว่าเรื่องที่ทำงานเธอก็ควรจะลาออกเราจะได้ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆเพียงเพราะมันผิดกฎบริษัท นี่เอาข้อนี้มาต่อรองเพื่อแลกกับชีวิตมารดาของเธออย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่ เราจะไม่ลาออกเด็ดขาด แล้วเราก็จะไปทำงานเสริมเหมือนเดิม เชนน่ะไม่มีสิทธิ์มาห้ามเรา แม่เรากำลังตกอยู่ในอันตรายนะทำไมถึงยังคิดแต่เรื่องแบบนี้กัน ถ้าอยากตายก็ลองดู ฉันจะไปพังร้านไอ้พวกนั้นให้หมด เธอก็รู้ว่าฉันทำได้ง่ายๆ ทำไมการธิดาชอบทำอะไรอะไรให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ด้วย แค่ตอบตกลงแค่นี้มันจะตายหรือยังไงกัน แข่งข้อทุกครั้งเวลาที่เขาจะทำอะไร นี่ก็ช่วยไม่ใช่จะไม่ช่วยสักหน่อยมารดาของเธอคือคนที่เขานับถือเหมือนกับญาติคนหนึ่งเหมือนกัน เธอคงไม่รู้ว่าเขาจัดการจ่ายเงินให้เธอไปแล้วด้วยซ้ำ ใครมันจะไปยอมให้ผู้หญิงของตัวเองไปทำงานในที่แบบนั้นกันวะ คนใจร้าย การธิดาเชื่อว่าคนอย่างราเชนกล้าทำอย่างที่พูดมาทั้งหมด เธอร่ำไห้ซบหน้าลงกับฝ่ามืออย่างหมดหนทาง ทำไมต้องบีบบังคับเธอแบบนี้ด้วย อยากมีศักดิ์ศรีไม่ใช่กลายเป็นผู้หญิงที่เกาะเขาไปวันๆ จะร้องอะไรนักหนา ที่ให้ไปดูแลนี่หมายถึงเรื่องอาหารการกินคอยทำความสะอาดที่ห้องเธอคิดไปถึงไหนกันฮะหยุดร้องไห้ได้แล้วน่ารำคาญ อย่าให้ใช้วิธีของฉันนะการธิดา คนที่ร้องไห้ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาหยาดน้ำตายังคงเปลือกแก้มใส เรียวปากบางนั้นสั่นระริกมองหน้าคนตัวโตที่กำลังกลั้นขำก่อนที่เขาจะยื่นมือมาเช็ดน้ำตาให้กับเธอ ปัญญาอ่อนจริงๆคิดว่าจะใช้ให้ไปเป็นนางบำเรอหรือยังไง รู้อะไรหรือเปล่าถ้าฉันจะฟาดเธอนะในห้องทำงานก็ไม่รอดแน่นอนไม่จำเป็นต้องทำที่คอนโด คนบ้าแล้วทำไมไม่บอกให้ชัดเจนตั้งแต่แรกล่ะ มือบางระดมทุบตีอกแรง ทั้งโกรธทั้งเสียหน้าเธอดันตีโพยตีพายไปเสียยกใหญ่ ผู้หญิงก็แบบนี้บ้าบอเสียจริงๆนับวันราเชนยิ่งปากเสียขึ้นเรื่อยๆแต่ถึงจะเป็นอย่างไรเธอก็หยุดรักเขาไม่ได้เลยสักที เรื่องค่าใช้จ่ายน่ะฉันจัดการไปเรียบร้อยแล้ว คืนนี้ก็กลับไปขนเสื้อผ้าไปอยู่กับฉัน แต่เราต้องเฝ้าแม่การธิดาตอบเสียงอ่อยต้องถึงกับเอาเสื้อผ้าไปค้างที่คอนโดของเขาเลยหรือยังไงกัน มันไม่ต่างกับการที่แอบมีความสัมพันธ์เกินกว่าเจ้านายกับลูกน้องเลยสักนิด หมอยังไม่ให้เยี่ยมตอนนี้หรอกนะอยู่ไปก็ไม่ได้นอนเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปอีกคนขึ้นมาจะทำยังไง เขาคุยกับหมอแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนัก ใจจริงนะเขาอยากจะจับสองแม่ลูกย้ายบ้านไปอยู่ด้วยกันด้วยซ้ำไป แถวนั้นสภาพแวดล้อมไม่ดีเด็กติดยาเรียนไม่จบตกเย็นมาก็ตั้งวงเล่ากัน วันดีคืนดีเกิดเมายาขึ้นมาไล่ฟันแทงคนอื่นเขาจะว่ายังไง ยิ่งถ้าคนที่รับเคราะห์กลายเป็นการธิดาด้วยแล้วล่ะก็เขาคงจะขาดใจตายแน่นอน ไม่พูดไม่ใช่ไม่รักเพียงแต่กลั่นกรองออกไปไม่ถูกไม่ใช่คนที่แสดงความรู้สึกเก่ง ไม่อย่างนั้นเมื่อก่อนเขาคงจะไม่ปล่อยให้เตชทัศน์อยู่ใกล้ชิดกับหญิงสาวอย่างนั้นหรอกนะ การธิดาจำเป็นต้องเก็บเสื้อผ้าบางส่วนและของใช้บางอย่างที่จำเป็นลงใส่กระเป๋า ตอนนี้เธออยู่ที่คอนโดของราเชนแล้ว เธอเองก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาแยกออกมาอยู่ที่นี่ไม่ได้กลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิม คงเป็นเพราะที่นี่อยู่ใกล้บริษัทเสียมากกว่าช่วงนี้ก็นอนที่นี่ไปก่อนก็แล้วกันฉันน่ะไม่ยอมปล่อยให้เธอกลับไปนอนที่บ้านคนเดียวหรอกนะ แต่ว่าถ้าแม่ไม่เป็นอะไรมากแล้ว เราขอกลับไปนอนที่โรงพยาบาลนะเชน เจ้าของห้องพยักหน้ารับเป็นเชิงว่าอนุญาตการธิดามองไปรอบๆอย่างน้อยเธอก็คงจะนอนแยกห้องกับเขา แล้วเชนไม่กลับไปทำงานเหรอ ไม่ไปแล้วเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อย เขายักไหล่เล็กน้อยพักผ่อนไปก่อนก็แล้วกันฉันขอไปอาบน้ำก่อน เชน อะไร จะไปถูหลังให้หรือยังไง ถามพลางยักคิ้วอย่างเจ้าเล่ห์ ร่างสูงสาวเท้าเข้ามาใกล้เมื่อตอนนี้กวางตัวน้อยติดกับดักเข้าเสียแล้ว ไม่ใช่นะ เราอยากจะขอบคุณเชนต่างหากล่ะ ขอบคุณมากจริงๆนะ นิ้วหนาเกลี่ยแก้มใสอย่างหลงไหลเพราะเธอหลอกเขาถึงได้ช่วย ฉันเรียกคืนแน่การไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ราเชนก้มลงจูบปิดปากคนตัวเล็กอย่างหนักหน่วงก่อนจะทำใจผละตัวออกมาแล้วเดินออกจากห้องไป มันยังไม่ใช่เวลานี้แต่ไม่เกินคืนนี้แน่นอน จบไปแล้วนะคะกับเร้นรักอสูรร้ายตอนที่แปดเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะ พระเอกของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าเล่ห์สุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคนมาลุ้นกันนะคะว่านางเอกของเรานั้นจะรอดผ่านพ้นคืนนี้ไปได้หรือเปล่าทุกคนคิดว่ายังไงคะ รอดกดหนึ่งไม่รอดกดสองยังไงก็ถ้าอาจผิดพลาดตรงไหนไปยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่องเดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะส่วนใครที่สนใจจะซื้ออีบุ๊กก็สามารถเข้าไปตามลิงก์ที่เราฝากไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนยังไงก็ใครที่เข้ามาฟังใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยนะคะ